บริษัทเซเลบอสประเทศไทยจำกัด จะแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญใหม่แบรนด์เชียร์คุณสู่ทุกจุดหมาย โดยการนำ2ไอดอลจาก 2 วงการโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองและป๊อตธนชัยอุชชิน มาร่วมขับร้องบทเพลงชัยชนะในเวอร์ชั่นพิเศษ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน และส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาทีมชาติไทย สู้ศึกซีเกมสิงคโปร์ที่จะถึงนี้ พร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวหนังโฆษณาชุดใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ชีวิตก็เหมือนกีฬา ที่ทุกคนต้องทุ่มเทมุ่งมั่นในทุกๆวัน เพื่อไปถึงจุดหมายที่ตั้งไว้ บรรยากาศงานเปิดตัวเป็นไปอย่างสนุกสนาน โดยมีป๊อธนชัยอุชชิน ขับร้องบทเพลงชัยชนะให้ฟังกันสดๆ และมีนายตุลวงศ์สุภสวัสดิ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทเซเลบอสประเทศไทยจำกัดเป็นประธานในงานครั้งนี้
สำหรับครั้งนี้นะครับ ก็เป็นแคมเปญที่ 2 ที่ทางแบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ย ร่วมกับคุณซิโก้นะครับก็จะเป็นสืบเนื่องต่อจากแคมเปญแรกซึ่งเราได้รับการตอบรับจากลูกค้าแล้วก็ประชาชนทั่วไปที่ดีมากนะครับว่าคุณซิโก้เนี่ยในภาพยนตร์โฆษณาชุดใหม่นี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การทุ่มเทสู่ทุกจุดหมายนะครับโดยเราจะมี คุณซิโก้แล้วก็มีคุณป๊อตนะครับ ร้องเพลงชัยชนะนะครับแล้วก็จะเป็นคอนเซปต์ของเรื่องของชีวิตของทุกๆคนเนี่ยก็จะคล้ายกับเกมกีฬานะฮะที่จะมีอุปสรรคมีความท้าทายในชีวิตอยู่บ้างซึ่งถ้าหากว่าเราทุ่มเทเรา มีความพยายามในที่สุดเนี่ยเราก็จะไปสู่จุดหมายที่เราต้องการนะครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับแล้วก็แบรนด์เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจเพื่อเสริมความพร้อมทางด้านร่างกายและสมองเนี่ยให้ทุกคน มีความพร้อมที่จะ มีความ ทุ่มเทมุ่งมั่นไปสู่จุดหมายที่ตัวเองต้องการครับ
งานนี้โค้ชซิโก้ยังฝากข้อคิดเรื่องการทุ่มเทไปให้ถึงจุดหมาย และเชิญชวนคนไทยช่วยเชียร์ทัพนักกีฬาไทยในศึกซีเกมด้วย
ชีวิตก็เหมือนกีฬาจริงๆแล้วก็คงไม่แตกต่างกันนะเพราะว่าในการเล่นกีฬาเนี่ยก็จะมี ล้มบ้างลุกบ้างนะครับมีแพ้บ้างมีชนะบ้างนะครับฉะนั้นทุกคนต้องไม่ถอดใจแล้วต้องมีความมุ่งมั่นทุ่มเทที่จะกลับมาเป็นฝ่ายชนะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะฮะอย่าท้อถอยเพราะว่ากีฬาเนี่ยนะครับมันจะต้อง มีความมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทถึงจะกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายจะต้องพร้อมและคิดที่จะลงมือทำในทุกๆวันนะครับเพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยมันจะต้องใช้ทั้งร่างกายและมันสมองแล้วก็สมาธิในการที่จะ ดึงพลังกายพลังใจเนี่ยมาโฟกัสในงานที่เราทำฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับมีความมุ่งมั่นต่อการ ใช้ชีวิตนะครับ ก็อยากจะให้คนไทยทุกคนนะครับร่วมส่งแรงใจนะครับไปช่วยเชียร์น้องๆนักฟุตบอลทีมชาติไทยทุกคนนะครับเพราะว่าเราได้มีการเตรียมความพร้อมในการฝึกซ้อมทั้งร่างกายและจิตใจเป็นอย่างดีแล้วนะครับก็คิดว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่แชมป์แล้วก็อยู่ที่ชัยชนะนะครับก็อยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจให้ด้วยนอกเหนือจากฟุตบอลแล้วนะครับก็อยากจะให้ส่งกำลังใจไปให้ประเภทกีฬาอื่นด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็นักกีฬาทุกคนก็ต้องการที่จะทุ่มเทและเสียสละเพื่อคนไทยทุกคนนะครับก็อยากจะให้ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
สามารถติดตามมิวสิกวิดีโอเพลงชัยชนะที่ YouTube Use Brand World Thailand เร็วๆนี้